ฝนตก 2-3 อาทิตย์พุ้นน่ะ เกือบเละ ดอกใหญ่แฮง ลองเบิ่งดู นะ สวัสดีจ้า พ่อใหญ่แม่ใหญ่สู่ผู้สู่คน น้องแป้งมื้อนี้พาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า มาลุ้นกันว่าสิได้เห็ดหลายบ่จ้า ตามมาเลยจ้า อย่าเว้าหลายจ้า ตามมา ตามมา ว้าว ทุกคน ดอกใหญ่มาก ดูสิ สู้ นู่น ไปนู่นอีกนะคะ เราเก็บเลย เอาดอกนี้ก่อน ดอก โอ้โห เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย คนเอ๋ย โอ้ ปริเลยทุกคน ว้าย จะแป้งหน่อยเต็มแล้วทุกคน ดูดู นี่ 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 ดิฟอลิกโซ เกือบไม่เห็น เกือบขาด แดด โอ้ นี่ โดนอเล็กไปหมด ตัวเล็กไปทั่วเลย โอ้ ป่างามนะจ๊ะเนาะ พอแต่มีเห็ดหลายอยู่เนี่ย อุดมสมบูรณ์คักจ้ะพี่น้องจ้ะ ไป ไปดู โอ้ ทุกคนดู นู่นไปเลยนะ เห็นไหม ทางยาวไปเลย ทุกคนค่ะ เยอะมาก Still. Hey baby. โอ้โห ถอนหายใจคักแท้บ่ล่ะ โอ้โห ว้าว ดูดิ อื้อหือ คนละแฮะ กองกันอยู่อาญะเลยพี่น้องเอ๋ย Varje år så här. อื้อหือ Där borta också. นู่น Kolla där borta också. Baby. Kan stilla, baby, stilla. โอ้ย บักหล่า Hela väg, baby. ว่า samma år. ป๊าด โอ้ ว้าว ทุกคนเริ่มเลย ไม่เสียเวลานะคะทุกคนเลย เริ่มเลย เริ่มเลย หนุ่ม Ja, vill du ha banan?
Aha, kom nu.
Vill du ha mamma telefon?
Jag ska bära dig lite grann. Kom, kom, kom.
Vill du ha mamma telefon, hjärta?
Jag bär dig lite här, kom här. Jag kan inte kliva här, kan jag hjälpa till?
พวกนี้ไว้นะคะ ไปทางโน้น นี่ไว้ก่อน
Så. Kan du följa med? Jag ska hjälpa dig. Kom här, kom.
ไปย้ายตำแหน่ง นี่ไว้ก่อนนะคะ เสื้อนี้ไว้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย บอกลาอยากถ่ายวิดีโอให้แม่เอง เฮ็ดจั่งใดลีละข่อยนะ บัดนี้ <laughs> ไป Det är under gräs, baby. De gömmer. Jag kom. Se med mig, kolla. Sitter på min svamp. ยังเอาตรงเห็ดนี่แหละ <laughs> ยกตูดเบิ่งได้ติ อ่ะ นี่ อ่ะ ta den.
Massa sågar. Igen. Jag ska jobba. Jag jobbar.
โอ้โห มาหน่อยแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย Varför du inte simma?
Jag simmar. Jag simmar inte när jag plockar babies.
ขายาวยาวพี่น้องเอ้ย เป็นตาไว้ Det är mycket små, små på väg. โอ้ย เอาตะกร้าแม่ไปเลยลูก ทุกคนแม่หนักแล้ว เดี๋ยวแม่จะเทไว้กับถุงนะคะ ทุกคน นี่แหละจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครอบครัวน้อยๆ แม่แปงนำเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า